ขอเจริญพร ฮอดสีกาอ่อนแฟนเก่า เอ้าจำปี มาโดนแล้ววะ
มาโดนแล้วเอาเสิร์ช
เออ ไปไหนมั่งไหน
นี่พ่อใหญ่ฮิโน่ให้เอาน้ำสไลด์แดงมาส่งเจ้า
โอ้ 0856471234 บ่าวบุญมาพันดวง เอาสั่งสินค้าเป็นประจำ
แม่นบ่น้อ
แมน
เจ้าสิไปทางใดนี่คือแบกหมกจกกึ่งจึงกึ่งจึงคือส่งคือแท้
เอาฟ้าไม่ฝนไม่เห็นบ่ คนดูคนมันเนาะ
โอ้เจ้าก็ฮู้จักทำมาหากินขยันขันแข็งตัวเนาะอ้าว
ก็ว่าสิลงทงลงทาผลละตื่นดึกลุกเช้าขยันขันแข็งที่สำคัญออกกำลังกายเป็นประจำและก็กินน้ำสาลายแดงพร้อม
น้ำสไลด์แดงนี่
เออ
อีพ่อยายดินก็กินเป็นประจำเพื่อกัน
บ่
แม่น
อู้เราก็คักได้ละเนาะ เออว่าแล้วก็เอาเขาไปไว้ในบ้านเด้อเดี๋ยวเขาสิเขาพุ่นละไปให้ไปสวนก่อนกลับมาจากสิมากิน
อย่าเฝ้าไปเอา
ฮะ
อย่าเฝ้าไป
มีหยังอีกมีหยังอีก
มีแนวสิถาม
ว่า
เจ้าสิไปหน้านี่เจ้าเฮ็ดประกันหรือยัง
เฮ็ดประกันบ่ทันได้เฮ็ดยังบ่ทันเฮ็ดอยู่
ฌาปนกิจหมู่บ้านเฮ็ดแล้วบ่
บ่
ประกันอสมเด้
อสมนั่นล่ะแฮงบ่อยากเฮ็ด
ต้องเฮ็ดได้เอาต้องเฮ็ดเลยเจ้านี่
มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
มันอันตรายเด้
ฮะ
คันเจ้าไปหน้าแม่นบ่ มื่นหัวซักลงคันแท่หน้าหมักจกซับตีนเจ้าตายคอรอได้เอา
บักจกสับตีนตาย
เออ
ว้าย เพิ่นนี่ปากว่าเป็นมงคลจำปีหาเว้า
ต้องเฮ็ดเอาต้องเฮ็ด เจ้าหูอยู่บ่ เบี้ยประกันน่ะ200,000ผู้ดี
เบี้ยประกัน
เออ
200,000หวะ
แม่น
ก็น่าสนนี่ล่ะเนาะ
คันตายเด้
โอ้คันตาย
เออ
ว้าย บัดสิว่าคันตายวะนี่แหม่
เออ
โอ้อันนั้นล่ะแฮงบ่เฮ็ด
เอามันเป็นหยัง
ฟังเด้อจำปีเด้อ คันเฮาตายเนาะ เงิน200,000แม่นบ่
อืม
เมียเฮาก็สิใช้เบิด บ่พอ มันเอาผัวใหม่พร้อม
เฮ้ย
ที่สำคัญบัดนี้ มันก็สิพาผัวใหม่มันน่ะมาใส่เงิน200,000เฮา
ฮะ พาผัวใหม่มาใส่เงิน200,000
เออ นั่นละแฮงบ่อยากเฮ็ด
โอ้ยเอาเสิร์ช เจ้าตายไปแล้วยังห่วงเงิน200,000อยู่เนาะ
ก็ห่วงละเนาะไผบ่ห่วงเนาะ เออแต่ว่าบ่ทันได้ตาย หาเว้าอะไรคนบ่ทันได้ตายเออไปก่อนเด้อ
เออ
ไปทงไปทาก่อนมันสิบ่ทัน ฝนฟ้าลงแล้ว